นายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญสา
สา
ธุ นี่ก่อนมารวมตรงนี้ก่อน นี่กระดุมนี่ รวมกัน สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
รวมกันเลย
สา ธุ สา
สาธ
ธุ
ุ
โยม ที่กรวดน้ำหยิบได้เลย
นี่ เออ
เอามาสองอันก็ได้นะ
สองอันสองอัน
จะได้ทั่วๆกัน
น้องนางมานี่ น้องนางมานี่น้องนางมากวดกับฉันมันจะได้ไม่ไปนพดลไปนะ มันรั่วหรือ ไม่
เอาเททิ้ง
ฟังนี่แหละ
อ๋อคงจะน้ำฝนนะโยมนะ
<laughs> มันหยดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ก็ได้ ตั้งใจกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ คันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สา
ขอให้
ธุ
คุณโยมทั้งสี่ท่านเนาะ ในโอกาสนี้ได้เดินทางมา ได้ถึงที่มหาวิทยาลัยลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยแล้วก็ขอให้ได้บุญได้กุศล เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ครอบครัว ขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภตลอดไปนะโยมนะ
สาธุ
สาธุเจริญ
สาธุเจ้าค่ะ
วันนี้ได้ ผ้ายันหลวงปู่แพ้วเอา สำหรับติดรถอะนั้นให้โยมไว้เนาะ
โอ้
เผื่อนั้นเป็นที่ระลึกจะได้นึกถึง
จ้ะ
มหาวิทยาลัยหลวงปู่แพ้วอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เอง
โอ้จ้ะ
เนาะก็
หลวงพ่ออยู่ ตรงไหนครับ
ใช่เลยไปสัก4 โล 3 โล
ที่สีอันนี้สี
อันนี้
ขาว
อันเลยนะโยมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นหลังคาโบสถ์หรือศาลาตรงนั้นที่เป็นขาวๆคือว่า
นั่นแหละของหลวงปู่แพ้ว
อ๋อแล้วก็
เขาจะสร้างเจดีย์ตรงใหญ่อยู่แต่
เจ้าค่ะ
ยังที่ยังเป็นโครงและหลังคาขาวๆก็เป็นวิหาร
เจ้าค่ะแล้วเราเยี่ยมชมได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ได้ใช่ ก็เดี๋ยวจะ